นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกำชับดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์กราดยิงที่ศูนย์เด็กเล็กจังหวัดหนองบัวลำภู ให้การรักษาผู้บาดเจ็บอย่างเต็มที่พร้อมให้ทีมสุขภาพจิตลงพื้นที่ดูแลผลกระทบด้านจิตใจผู้สูญเสียเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2565 นายแพทย์โอภาส การย์กวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงเหตุการณ์คนร้ายใช้อาวุธปืนก่อเหตุทำร้ายร่างกายภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.นากลาง ตำบลอุทัยสวรรค์ จังหวัดหนองบัวลำภู โดยได้กำชับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำภูให้อำนวยการเรื่องการดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความรุนแรงในครั้งนี้ในส่วนของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บให้ดำเนินการดูแลรักษาอย่างเต็มที่รวมถึงประสานส่งต่อโรงพยาบาลอุดรธานีหากเกินศักยภาพและตั้งทีมเยียวยาจิตใจผู้ประสบภาวะวิกฤตดูแลจิตใจผู้สูญเสียอย่างต่อเนื่องเพื่อเฝ้าระวังภาวะกระทบกระเทือนจิตใจหลังเผชิญเหตุการณ์รุนแรงซึ่งมีทั้งทีมจากทางหนองบัวลำภูและทีมสนับสนุนจากจังหวัดเลยขณะนี้อยู่ระหว่างการลงพื้นที่โดยนายแพทย์โอภาสกล่าวว่าตนและแพทย์หญิงอัมพร เบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมสุขภาพจิตเดินทางลงไปติดตามสถานการณ์เรื่องนี้ด้วยตนเองทั้งนี้ขอความร่วมมือสื่อมวลชนและผู้ใช้โซเชียลต่างๆไม่นำเสนอหรือส่งต่อภาพเนื้อความที่อาจจะไปกระตุ้นต่อความรู้สึกของผู้สูญเสียรวมถึงผู้ที่มีอาการเครียดในลักษณะเดียวกันเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลอกเลียนแบบได้